หาใครอะ หาฉันนะดิ อ๋อ นี่อุบัติเหตุอะวันที่ฉันเปิดแกลเลอรี่อะแล้วก็มีคนเข้ามายิงประธานในงานตาย ฉันก็เลยโดนลูกหลงไปด้วยอะ อะอึ้งอะดิ ไม่คิดว่าชีวิตใครมันจะเวอร์ขนาดนี้ใช่ปะยังกับหนังแอคชั่นเลยเนาะ
ผมเสียใจด้วยนะ
เฮ้ยไม่เป็นไรมาก ฉันยังพอวาดรูปได้อยู่อะ แต่ถ้าคุณจะมีน้ำใจช่วยให้อาหารนกหน่อยได้ปะ ฉันยกแขนไม่ค่อยไหวอะ
ได้สิ
นี่ไงรถลูกสาวธนทัศน์อะ
มันต้องอยู่ในสวนนี้แน่
ไปเว้ย
เสร็จแล้วเหรอ
วันนี้พอก่อนอะตอนนี้หิว เมื่อเช้ายังไม่ได้กินอะไรเลย แล้วคุณกินอะไรยังอะ ไปหาอะไรกินกันปะ
ผมไปก่อนนะ
อ้าว คุณ
ขึ้นคล่อมรถเลย
โอ๊ย นี่แน่ ถ่ายอะไรอ่ะ นี่
ไม่เคยหันมา ส่องให้ฉันพบความสว่างและในทุกครั้งที่มองไม่เคยจะพบเห็น ใครๆแต่พอวันหนึ่งที่เธอเข้ามาเปลี่ยนชีวิตฉันไปมากมายและเธอก็คล้ายหนทางสว่างที่ฉันรอ ต่อไปนี้ทุกคืนทุกวันที่